วัสดีค่ะ ดิฉันนางศิรินโภคาเกษตรอำเภอบางกระทุ่มนะคะ ในเรื่องของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะอำเภอบางกระทุ่ม ก็ได้มีการบริหารจัดการในการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยการแบ่งกันทำงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 6 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ทีมเราก็จะ ประจำอยู่ที่แต่ละจุดนะคะ ซึ่งตรงนี้เรานำดินขึ้นมา 10 ตัวอย่างเนี่ย เราก็จะหมุน วนไปจนครบ 6 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะดูเนื้อดินก่อนว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ตอนที่ 2ก็มาดูค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะ แล้วก็มาขั้นตอนที่ 3 ก็จะสารสกัด ทำสารสกัดเพื่อจะเอาตัวเนี้ยไปตรวจค่า NPK ซึ่งตรงเนี้ย มันสามารถจะตรวจพร้อมๆกันได้นะคะเราก็จะส่งตัวอย่างหมุนไป นะใน 6 ขั้นตอนนี้ ซึ่งจับเวลาแล้วเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเราจะได้เป็น100 ตัวอย่างนะคะ ซึ่งจากแตกต่างจากเดิมที่เรามีทีมตรวจวิเคราะห์ดินอยู่ทีมเดียวเนี่ย 10 ตัวอย่างนะคะ ของดินที่เอามาเนี่ยเราตรวจทุกขั้นตอนเลย นะเราทำงานตัวอย่างหนึ่งเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะถ้า 10 ตัวอย่างนี่ก็ ไป 5 ชั่วโมงแล้วนะคะซึ่งเรามาปรับกระบวนการทำงานตรงเนี้ย ก็ทำให้เราการตรวจของเราก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ ค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราได้ นำมาใช้แล้วได้ผลดีค่ะ ขอบคุณค่ะ